วันแรกที่ขับทะลุไอซ์วอล
ไปปุ่มยาไปปุ่มยาปุ่มยา
ผมขายมัน อีกอันหนึ่งก็เป็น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 
มันขาดจะด้วยวะเดี๋ยวเราจะโดนแบนหรือเปล่า
มึงโดนแบนแน่มึงโปรครับมึงทำบั๊ก
ผมไม่ได้ทำ
แล้วมึ ง stream ด้วยเดี๋ยวเขาส่งอันนี้ไปเขาส่งไป support มึงโดนแบน
ผมไม่ได้ทำครับเมื่อกี้มันเป็นเองผมไม่แน่ใจ
วันอื่นก็ขับทะลุอีก
มึงทำอะไรอีกอ่ะ
อ่ะ ว้า เฮ้ยมันจะมาหาเราก่อนอะ
ไหว
มันจะมาจริงเหรอ
หาปืนดิน้อง มึงก็หาปืนดิน้อง
เฮ้ยมันจะมาจริงเหรอ
โอ้โหกูได้ MP40 แม่งเอ้ย แล้วกูจะยิงมันยังไง MP40 อ่ะมันอยู่ตั้งไกลอ่ะ
เอามันอยู่มันข้างล่างมันกำลังมาข้างล่าง
ฮะ ช่วยบอกกูหน่อยสิกูจะยิงมันยังไง
ได้หมอกเฮ้ยได้หมอกวะได้เกาะไม่มีหมอก ไปพร้อมยังไปฆ่ามัน
ไปแล้วไปเลยมึง
มาไม่มาเหรอ
ไม่ไป
มาด้วยเหรอ
มึงก็ไปสิกูไม่ไปเผื่อมึงพลาดเผื่อกูพลาดไงน้อง
อ๋อโอเค
เป็นทีมดิเป็นทีมดิเออ นั่นแหละยิงไป
ว้า มาดิ
มาดิเออยิงไป
มาดิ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 โบมาดิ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 วะโบมาดิโบมาดิ
ผมมาดิเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละน้องนั่นแหละน้อง
ดาวละดาวละโบมาดิชาร์จด้วยชาร์จด้วยห้าวด้วยห้าวห้าวด้วยห้าวด้วยอย่าเพิ่งยิงผมขอโทษครับผมขอโทษ
สวยสวยสวยนั่นแหละน้องทำดีทำดีทำดี เออนั่นแหละ
ขอโทษครับ
ตั้งใจกว่านี้ตั้งใจกว่านี้
มาดิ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 ดาวมาดิ มาดิ
สวยมาเด้
ยังไงยังไงยังไงฮะ
ห้ามตายนะครับน้อง
ไอ้ควาย
Double kill.
ดูกับระเบิดจอไอ้ควาย
<laughs>
พี่ก็ดูเห็นเหลี่ยมป่ะเมื่อกี้จอไม่ได้กดวางผิดนะจอวางกับระเบิดไว้แล้วพี่แล้วมันก็วิ่งเข้ามาชาร์จจอเฮ้ยเสียงรถใครวะ
สวย
เอาเมื่อกี้จะมาช่วยเลยเหรอ
เออกูจะไปฟาร์มอีกที่นึงครับน้อง
เอา คือไม่แบบว่าไม่เป็นห่วงจอเลยจอจะตายโดนชาร์จอะไรเงี้ยไม่เป็นห่วงเลยเหรอ
ไม่ตายไม่ตายกูรู้อยู่ฝีมือมึงตึงขนาดไหน
อ๋อโอเค
พี่รู้อยู่ว่าฝีมือน้องมันโหด
โอเค
ไม่มีใครเอาน้องลงหรอละ
ได้เหรอเมื่อกี้นะ
ใช่ พี่คำนวณไว้แล้วไง
แต่พี่บอกว่าพี่มันกลัวตายไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไม่
มาดีครับพี่เมลัน ทำไมเสียงพี่เอ็มเป็นอย่างนั้นเป็นยังไงเหรอ รอเหรอ ยาอะไร12 กล่องไม่เก็บไปเยอะจะบ่ายเลยจอร์จ พี่จอกับพี่อนุเป็นอะไรกันจอเป็นน้องพี่อนุครับ
ดีรอบเย็นครับสวัสดีครับ สวัสดีครับซันชิตาสวัสดีครับรอบเย็นสวัสดีจ้า ทำไมเสียงปืนมันดังจังวะ
ไม่ของพี่เอ็มอะของพี่เอ็มมันดังอยู่แล้ว พี่ต้องเบานิดนึงเพราะว่า รู้สึกว่าของพี่เอ็มเวลาจอไปอัดคลิปย้อนหลังอะเสียงปืนเสียงอะไรดังมาก
เออมันดังจังอ่ะ
พี่ก็เบาที่ แบบ
กูเบาแล้วเนี่ยเบาจนไม่ได้ยินเสียงตีนแล้วเนี่ย
อ๋อใช่ของจอร์จอะเบาจนไม่ยินเสียงตีแต่ทำไมเวลาจอร์จแบบว่าเป็นคนมาช้าจอร์จมันก็จะยินนั่นแหละเพราะว่าจอร์จเบา
นี่ไงให้2 เม็ดพอไอ้ควาย
เฮ้ย
นั่นแหละ
<laughs> บับด้วยควาย แล้วเพื่อนมันอะเฮ้ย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 ยิงพี่ผมได้ไงเฮ้ยเจ็บมากเจ็บมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัวดาบเลยตัวหนึ่งพี่เอ็ม อ้าว
Quadra kill.
อ่ะ มึงจะไล่กูทำไมหมดเลยล่ะ
ช่วยต่อ
กูยิงมันจะตายหมดแล้ว
ช่วยต่อเลือดให้มันเลือดเหลือน้อย
ไม่ต้องตอด
แต่มันตายเลยค่ะ
เอาไอ้วอลมาเลยวอลกูหมดเลย
ไอ้ว่ามีลูกเดียวครับ
เอามา
ลูกเดียวก็เอา
เอากูไม่มีเหลือแล้ว เดินมาดูเฉยๆไม่ต้องช่วย คิวก็ไม่ได้เนี่ย
ว่าดีคิว อ่ะ สี่คิวแล้วมีก็ดู
กู0 คิวอยู่เลย
อ่ะ วันท้าที่แรกก็คิวเยอะ ท้าที่แรกตั้ง9 คิวเด็ก พี่สิ
ลาดกูอ่ะ
อ่ะ อ่ะเจ้ายิงไหม เจ้า
ไม่ต้อง
เอา
ตายแล้วไป รถอยู่ไหน
มีรถครับถ้าเรารถมาเนี่ยตุกๆเนี่ย
ไป เย้
จะไปไหนครับท่านขุนนะ มีหนวดก็จะ
go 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 go
โอ้ยใจมือวิ่งอยู่สองตัวครับพี่เห็นไหม หลังหินไปเจอเลยใต้อี นั่นไง อ้าวเอาคนนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยก็หลังยิงโหนัดเดียวเลย
Dominating.
เฮ้ย
ทำไมมึงโดนยิงแล้วมึงตายเลยอ่ะ
ไม่รู้นัดเดียวเลยเมื่อกี้ อะไรวะ อะไรวะพี่ก็ดู
มึงไม่ยืนดีๆอ่ะมึงไม่หลบเหลี่ยมดีๆอ่ะ
วันนี้ก็ ลบแล้วคือมันยิงได้ไงวะ เฮ้ย มันโปรไงพี่มันโปร
มันโปรอะไรครับน้องมันยังยิงกูไม่โดนเลย ไป ไปตุกๆบรรทุกถัง
5 คิว ไปพัทยาเหรอ
กย 441เชียงใหม่
ไปพัทยาเหรอครับ
กย 441 เชียงใหม่ ไปเชียงใหม่ครับน้องครับ
เฮ้ยเชียงใหม่เพิ่งเห็นป้ายเชียงใหม่
ใช่ไปเชียงใหม่
เฮ้ย เพิ่งเห็นป้าย
นี่ไง กย441เชียงใหม่
รถคันอื่นมีป้ายไหม
รถคันอื่นไม่มี
เฮ้ยมันป้ายนี้ทุกคันเลยเปล่า
ไม่ใช่อีกคันหนึ่งก็เป็นป้ายสงขลาอีกอัน
โอ้ยไปพุ่มยาไปพุ่มยาไปพุ่มยาพุ่มยา
อีกอันหนึ่งก็เป็นสตูล
เฮ้ยมันขาดจะด้วยวะชิบหายโดนอะไรงานนี่เลยจ๊อดอ่ะ
Unstoppable!
คลัตเตอร์เคียว มันทำเสียงเหมือนไอ้นี่เลย RV เลย
เปียวจะโดนแบนหรือเปล่า
อะไรน้อง
ช่วยขับจะด้วยวะจนมาเลย
มันมึงโดนแบนแน่ มึงโปรครับมึงทำบั๊ก
ผมไม่ได้ตามครับเมื่อกี้อะมันเป็นเองผมไม่ได้ตาม
มึงทำครับ แล้วมึง stream ด้วยเดี๋ยวเขาส่งอันนี้ไปเขาส่งไป support มึงโดนแบน
ผมไม่ได้ตามครับเมื่อกี้มันเป็นเองผมไม่แน่ใจ
มึง ไม่มึงโดนแบนเพราะว่าเขาบอกแล้วถ้าใครทำบั๊กไม่ว่าอะไรก็ช่างโดนแบนแน่นอน แล้วอย่าร้องครับอย่าร้องว่าไม่ได้ทำมึงทำไปแล้ว มาขี่ดิ มึงมาขี่รถดิมึงไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
แล้วมันชนไอ้วอได้วะมันจะรวยวอไปเลยเมื่อกี้แล้วก็ไปชนมัน
ใช่แต่มึงโดนแบนแน่นอน เขาห้ามทำบั๊กครับเกมเนี้ย
มันชนใหม่เลยไหมไม่เมื่อกี้มัน อ้าว
นี่ไงมึงชนไปแล้วมันหายไปแล้ว
อะไรวะ พี่ยังไม่ได้ทำมังพี่ช่วยจอด้วยนะ พี่ก็โดนแบนสองคนนะดิ
อภิเชษ อะไรกูไม่ได้นั่งกับมึงครับ
นั่งนี่ไงพี่เขาอยู่กับจอที่เดียวกัน
ตอนมึงไม่ตอนมึงชนไม่ได้นั่งครับน้องกูไม่ได้นั่งด้วย
เขาอยู่ที่เดียวกันเขาโดนแบนสองคนไง
ก็กูไม่ได้เป็นคนทำครับ
ก็ไม่โดนแบนด้วยกันตั้งที่ไง
กูไม่โดนครับกูบอกเขาว่าห้ามโดนถ้าโดนกูประจานแล้วกูก็ฟ้องทนายครับ เพราะว่ากูไม่ได้เป็นคนเล่นครับมาเช็คได้ครับ
อ้าว นี่มารถยนต์เลย
มีแต่มึงอะเล่นชอบเล่น
เราไม่ได้ทำจริงนะเมื่อกี้อ้าววิ่งกันตี้ เบี้ยว นี่ไง วิ่งกันตี้ไปดิวาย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  เบี้ยวเบี้ยว เบี้ยววิ่งกันตี้ทำไมอ้าวโดนเบนอ่ะโดนเบนเหรอ พี่ไม่ได้มา พี่แอม พี่แอม อ่ะ พี่แอม พี่แอม จะโดนแม่เหรอวะ พี่แอมวงมาแล้ว พี่แอม พี่แอม อ้าว
ฮัลโหล
พี่แอมไม่ได้มา
เน็ตกูอ่ะเน็ตกูหายไปไหนอ่ะเล่นได้ยังเนี่ย
มาเรียกว่าไม่วิ่งกับตี้เจ้าทุกงานพี่หมดเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยคนหายหมดแล้วไอ้ควายเอ้ย
นี่กระตุก
เน็ตมันหายไปเลยเนี่ย
ยิ่งอาการไม่ค่อยดีอยู่
โอ้ไอ้เหี้ยกูสาปั้นคนได้900ละ ไอ้เหี้ยเหลือ300เลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไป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 
ไป ทั้งแม่ง
ว้ายมีคนรอปูขอเพียม
โอ้ย
นี่ไงมันจะรวยบอยอีกแล้ว ว้า ไปดีกว่ากินรวยวอ โดนแน่โดนจะรวยวอแน่โดนจะรวยวอแน่โดนจะรวยวอแน่ ปัก อย่ายิงคอยอย่ายิงคอยรถจะรวยวอคอย เอาได้นะไอ้สัตว์ได้นะ ได้นะเล่นอย่างนี้ได้นะ
จ๊อดได้ยินเปล่า
ฮะ ฮะ เอา
เน็ตกูพังแล้วน้อง
ติดไปเหรอไม่จอดไม่จอดอะไรไม่จอดไม่จอดเกือบไปแล้วเกือบจอดไปแล้ว ติดไปอีกแล้วเหรอ
โอ้ย เน็ตพังอีกแล้วอ่ะ
โอ้ชิบหายแล้วมันโบกพี่มันโบกต้องลงแล้ว
Killing spree!
เตยช่วยมาเสียบหน้าจอให้ตึงๆหน่อยดิ หน้าจอแม่งดับเมื่อวานอ่ะ เฮ้ยกูเป็นเน็ตกูเป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวพี่ไม่เป็นไรว่ายน้ำตะปองตะปอง
แม่ง999อย่างเดียวเลยว่ะไม่ได้เล่นเลย
ในพี่ไม่เป็นไร
ใช่เสียบหมดเลย ยัดเข้าไปแน่นๆหน่อย เน็ตหายอีกแล้ว
ว่าไหมพี่ยังไม่ลงรถ มายังพี่เอ็มเน็ตมายัง พี่เอ็มหายไปแล้วพี่ก็ดูพี่เอ็มหายไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเอ้ยกูเล่นไม่ได้เลยวะ เน็ตเป็นต้นตีนเลยวะฝนตกเหรอ
ไหวไหมพี่เอ็ม
ฝนตกเหรอ อะไรวะมันขึ้นรัวๆเลยเนี่ย มันอยากเตะคนดูกูออกแค่นั้นแหละกูรู้เลย
เออแล้วมาได้แน่ดิ
คนดู900เป็นเตะเหลือ100เดียวแล้วเนี่ยเหลือ200เนี่ย
เงา ส่งดาวแล้วพี่เอ็มหายไปแล้วครับพี่จ๊อดนี่ไงพี่เอ็มคุยกับจ๊อดอยู่
อะไรวะ คอมเมนต์ก็ไม่ขึ้นแล้วตอนนี้ โอ้โหไอเดดบอร์ดแดงแป๊ดเลยอ่ะ
เลยบอดแดง
เออ
Killing spree!